สัปดาห์นี้ดร.Prachyanun Nilsook หัวหน้าศูนย์วิจัยเทคโนโลยีทางอาชีวศึกษา สำนักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการสอบ Pre V-NET ของนักเรียนอาชีวศึกษาเอกชน ซึ่งเป็นการสอบเพื่อทดสอบความรู้ของนักเรียน และเพื่อที่จะให้นักเรียนมีความเท่าเทียมกันในเรื่องของคุณภาพการศึกษาค่ะ
ครับ
เบื้องต้นผมอยากจะถามนิดนึงว่าบทบาทอาจารย์ที่ พระจอมเกล้านี้อาจารย์ทำตำแหน่งหน้าที่อะไรครับ
ครับปัจจุบันผมเป็นอาจารย์ ที่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์วิจัยเทคโนโลยีทางอาชีวศึกษาครับสำนักวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ อันนี้เป็น ภารกิจหลักก็จะสอนนะครับแล้วก็ทำวิจัยนะครับ
หน้าที่ที่จะมาสอบ Pre V-NET นี้อาจารย์ มีแนวคิดยังไงครับถึง คิดสอบขึ้นมา
ครับเรื่องสอบ Pre V-NET เนี่ยเริ่มต้นจากทางสมาคมอาชีวศึกษาเอกชนเดิมนะครับประสงค์ที่จะให้ มีการทดสอบนักศึกษาอาชีวะเอกชนนะครับ การสอบ V-NET นี่เป็นการทดสอบระดับชาตินะครับสำหรับกลุ่มอาชีวศึกษาทั้งของรัฐและเอกชน
ครับ
แต่ว่าทางของภาครัฐเนี่ยคือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยได้จัดให้มีการติวนะครับแล้วก็มีการทดสอบ Pre V-NET ซึ่งจะทำการทดสอบในเดือนพฤศจิกายนนะฮะในวันที่ 16 นะครับพฤศจิกายนในระดับปวช. ก็เป็นที่มาว่าทำให้ทาง สมาคมอาชีวศึกษาเอกชนเนี่ยโดยท่านดร.วีรวัฒน์ที่เป็นนายกสมาคมเนี่ยท่านก็ มีความประสงค์ที่จะจัดให้มีการทดสอบนักศึกษาอาชีวศึกษาเอกชนในลักษณะเดียวกันกับของภาครัฐนะครับ เพราะว่าในส่วนของภาครัฐเนี่ยเขามีงบประมาณนะครับมีการจัดเตรียมการสอบมีการติวแต่ของภาคเอกชนเนี่ยไม่ได้มีการดำเนินการในเรื่องนี้เลย นะฮะดังนั้นก็เป็นที่มาว่าก็ มาร่วมกันนะครับ3องค์กรด้วยกันนะฮะก็คือสมาคมอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีทางอาชีวศึกษาสำนักวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของพระจอมเกล้าพระนครเหนือแล้วก็สำนักพิมพ์แม็กนะครับร่วมกัน3ฝ่ายในการที่ดำเนินการจัดสอบ Pre V-NET ในครั้งนี้ครับ การทำ Pre V-NET เนี่ยเพื่อหวังว่าจะดูผลการสอบของนักเรียนล่วงหน้านั่นเองคือเป็นการเตรียมผู้เรียนก่อนที่จะไปสอบ
ครับ
V-NET จริงๆดังนั้นพอผลการสอบ
อืม
V-NET เสร็จออกมาแล้วเนี่ยทางศูนย์วิจัย เทคโนโลยีทางอาชีวะนะครับก็จะตรวจข้อสอบให้แล้วก็จะส่งผลของการสอบเนี่ยไปตามวิทยาลัยเอกชนต่างๆดังนั้นพอวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนต่างๆได้รับผลแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมาดูกันว่าเด็กของตัวเองตอนนี้
ครับ
ระดับของผลเนี่ยอยู่ในระดับใด
อืม
ซึ่งถ้าต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยก็คงต้องมีการติวนะครับแล้วก็มีกระบวนการต่างๆเพื่อส่งเสริมนักศึกษา
ครับ
ของเอกชนเนี่ยให้มีคุณภาพทัดเทียมกับของรัฐ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป้าหมายต่อไป ข้อสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งนะครับที่ส่งผลต่อวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนก็คือว่าเขาใช้เป็นคะแนนในการประเมินคุณภาพการศึกษาด้วย
อ๋อ
ของสมศ
สมส
ครับ คือสมศเนี่ยใช้คะแนน ตัวของ V-NET เนี่ยอยู่ในมาตรฐานที่2ของการประเมินคุณภาพภายนอก
อืมอืม
นะครับเรื่องของคุณภาพผู้เรียนทางด้านของวิชาพื้นฐานหรือวิชาสามัญ
ครับ
นะฮะ คราวนี้ข้อนี้เองเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเกณฑ์ใหม่เพิ่งออกมานะฮะ
ครับ
ก็แล้วก็มายึดเอาว่าจะต้องใช้ตัวคะแนน V-NET
อืม
นะครับ ดังนั้นก็ทำให้โรงเรียนจำนวนมากที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมมาก่อนก็เลยเตรียมเรื่องนี้ไม่ทัน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นความสำคัญของ V-NET เนี่ยก็จะเพิ่มความสำคัญมากขึ้นเมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง
สถาบันอุดมศึกษาเนี่ย ตอนนี้มีการคิดจะเอา V-NET มาใช้ไหมครับ
ตรงนี้เป็นสาระสำคัญเลย
ครับ
สาระสำคัญก็คือว่าอย่างถ้าเด็กจบม.6 เนี่ยจะเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะมีการสอบ O-NET A-NET
ใช่ครับ
เนี่ยคือสำนักทดสอบแห่งชาติคือสทศเนี่ยจะสอบ O-NET A-NET อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เอาคะแนน O-NET A-NET เนี่ยเป็นคะแนนที่ใช้ในการเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัย แต่ตัว V-NET เนี่ยเพิ่งทดสอบรองในปีที่แล้วเป็นครั้งแรกนะครับจริงๆในที่ประชุมของสทศผมประชุมร่วมกับท่านนายกสมาคมอาชีวศึกษาเอกชนเนี่ยก็ถามท่านเหมือนกันว่าจะให้เอาคะแนน V-NET เนี่ยเป็นคะแนนเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยไหม
อืม ครับ ใช่อืมอืม เป็นเหมือนกัน ครับ
ทางอาชีวะเอกชนก็ขอว่าอย่าพึ่งตอนนี้
เพราะ
เพราะยังไม่พร้อมว่ายังไม่แน่ใจว่า
อืม
V-NET เองเนี่ย จะสามารถจะสรุปความสามารถจริงๆของเด็กได้หรือไม่หรือสะท้อนความรู้ความสามารถจริงๆของผู้เรียนออกมาได้หรือไม่
อืม
นะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าประกาศเลยปั๊บเนี่ยก็จะทำให้ ตกสภาพเดียวกับมัธยมก็คือว่าจะต้องมาติวเด็กอีกชั้นหนึ่ง
อืม
เพื่อจะเอาคะแนนตรงนี้ไปใช้ในการเข้ามหาวิทยาลัย
แล้วอาจารย์ประเมินหลังจากสอบผ่านไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในวงการศึกษาอาชีวะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคาดหวังอย่างมากที่จะส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของผู้สำเร็จการศึกษาทางด้านอาชีวศึกษานะครับ
ครับ
เรามองในเรื่องคุณภาพการศึกษาว่ามันจะเป็นการกระตุ้น ให้เด็กมีการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะสอบ V-NET ขณะเดียวกันวิทยาลัยเองก็จะได้รู้ว่าเด็กของตัวเองหรือการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเอกชนนั้นตอนนี้อยู่ในระดับใด
อืม
นะฮะแล้วก็จะส่งผลไปถึงการประเมินคุณภาพด้วย เพราะว่าถ้าโรงเรียนไหนหรือวิทยาลัยใดเนี่ยมีเด็กที่สอบไม่ผ่าน
อืม
V-NET มากๆเนี่ยมันจะสะท้อนถึงคุณภาพของวิทยาลัยซึ่งต้องช่วยกันแก้ไข
อืม ครับ
นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนทุกวิทยาลัยนะครับเข้ามาร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนและการศึกษาของวิทยาลัยในครั้งนี้กับโครงการ Pre V-NET ครับ
Student Voice ในสัปดาห์นี้ เราบุกกันมาที่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์แหล่งผลิตบุคลากรคุณภาพแห่งหนึ่ง วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของน้องค่ะว่า น้องๆเห็นด้วยหรือไม่กับการเรียนติวเตอร์ พร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ
No.
อดีตนักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี กว่า 200 คนที่ไม่ได้สิทธิ์เข้าเรียนต่อชั้นม.4 ล่าสุดทางกระทรวงศึกษาธิการได้สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการเยียวยา เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ถูกลิดรอนสิทธิ์ โดยสามารถยื่นหนังสือคำร้องได้ในทุกเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้ สพฐ.ได้ให้ความชัดเจนว่าทุกคนจะได้สิทธิ์เรียนต่อม.4 อย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้เรียนต่อในโรงเรียนเดิม มหกรรมชุดนักเรียนราคาถูกที่เปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้เลือกซื้อเสื้อผ้าด้วยราคาต่ำกว่าท้องตลาด30%ถึง50%ล่าสุดประสบความสำเร็จ ผู้ปกครองให้ความสนใจมาเลือกซื้อกันจนวันสุดท้าย แต่ส่วนใหญ่ยังคงมองว่าควรจะจัดให้เร็วกว่านี้ เพื่อที่ผู้ปกครองจะได้มีเวลาเลือกซื้อได้มากขึ้น ก่อนเปิดภาคเรียน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า หากปีการศึกษาหน้าสินค้ายังมีราคาแพงอีก จะปรับเพิ่มเงินอุดหนุนรายหัวให้ด้วย ความคืบหน้าโครงการ One Tablet PC per Child ล่าสุดเซ็นสัญญาไปแล้วเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม โดยจะส่งถึงประเทศไทยแล้วเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ในล็อตแรกมีจำนวน 2,000 เครื่อง ที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT เป็นผู้ตรวจรับ และจะส่งมอบให้กระทรวงศึกษาธิการภายใน 7 วัน ทั้งนี้จะนำมาใช้กับการอบรมครูก่อนสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน.เปิดศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้และพัฒนาศักยภาพของตนเอง ด้วยการจัดหลักสูตรอบรมวิชาชีพระยะสั้นหรือ OTOP Mini MBA เพื่อขยายโอกาสการพัฒนาสินค้า ผลิตภัณฑ์ และการบริการของ OTOP รวมไปถึงการยกระดับคุณภาพ สร้างมูลค่าเพิ่ม รวมไปถึงช่องทางการจัดจำหน่ายและส่งออกอีกด้วย กิจกรรมรับน้องที่จัดขึ้นทุกปี ในปีนี้กระทรวงศึกษาธิการได้ออกมาตรการกำชับให้การรับน้องเป็นไปอย่างสร้างสรรค์ มุ่งส่งเสริมให้มีความรักต่อกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง และกิจกรรมดังกล่าวจะต้องได้รับการอนุมัติเป็นลายลักษณ์อักษรจากอาจารย์ผู้รับผิดชอบ และจัดในสถานศึกษาได้เพียงอย่างเดียว ทั้งนี้นักศึกษาจะต้องสมัครใจร่วมกิจกรรมดังกล่าว
ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถติดตามได้ที่ Facebook ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ และถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถส่ง SMS มาได้ที่ 4890000 ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ